ในคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟัง ว่าในมุมมองของผมหลังจากที่ได้ลองเล่น EA FC 24 มาแบบ สิบ ชั่วโมงบวกๆไปแล้วเนี่ยนะครับผมรู้สึกยังไงกับตัวเกมในภาคนี้บ้าง ชอบส่วนไหนไม่ชอบส่วนไหนบ้าง เผื่อว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับที่ยังลังเลอยู่นะว่าจะซื้อดีไหมนะครับอยากจะรู้ว่าแบบมันรู้สึกต่างกันกับภาคที่แล้วมากน้อยแค่ไหนเนี่ยยังไงก็ลองมาฟังกันดูได้นะครับสำหรับความเห็นของผมนะ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติม coin EA FC 24 ที่ถูกๆดีๆ มีของแถม ต้องนี่เลย สิบห้า Coin Thailand แจ้งโค้ด I'm Hollow กับทางร้านมี coin แถมให้ด้วย สะดวกปลอดภัยจัดไปครับทุกคน โอเคครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ส่วนแรกเลยเนี่ยที่ผมอยากจะพูดอ่ะขอเป็นเรื่องภาพรวมของตัวเกมก่อนเลยละกัน คือในภาคนี้เนี่ยเรื่องภาพเรื่องเสียงเรื่อง cutscene ต่างๆอ่ะผมว่าถ้าดูรวมๆแล้วเนี่ยนะครับภาคนี้เนี่ยผมว่าภาพมันดูสวยมันดูละมุนขึ้นนะแสงเงา texture ต่างๆเนี่ยมันดูสวยขึ้นมากเลย โมเดลตัวนักเตะเนี่ยผมว่าก็ดูดีขึ้นในหลายๆ ส่วนเลยนะครับ เหมือนที่ทาง อี เอ เนี่ยเคยพูดเอาไว้เลย เสื้อผ้าท่าทาง movement ต่างๆของนักเตะมันก็ดูดีขึ้นนะ รวมไปถึงบรรยากาศต่างๆในสนามเนี่ยมันก็ดูดีขึ้น คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยทุกๆอย่างในเกมอ่ะมันดูสวยขึ้นจริงๆ แล้วก็มี cutscene ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอยู่พอสมควรเลยนะครับ อย่าง cutscene ที่มันเป็นกล้องติดที่อกผู้ตัดสินเนี่ยก็ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นสีสันด้วยนะในภาคนี้ แต่ว่ามันก็มีบางส่วนที่หายไปเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น line up นักเตะครับผม ใช่ครับ cutscene อันที่มันเป็น line up ของนักเตะก่อนแข่งเนี่ยแหละครับที่มันหายไป คือเท่าที่ผมลองเล่นในโหมด Kick Off เนี่ยนะครับ ก่อนแข่งเนี่ยมันจะเป็น cutscene บรรยากาศต่างๆ รอบๆสนามนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ตัดมาเป็นฉากนักเตะเดินออกจากอุโมงค์เลย มันข้าม cutscene อันที่มันเป็น line up ไปเลยนะครับ ผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะมีอัปเดตตามมาไหมนะ แต่ผมก็หวังว่าเขาจะแก้นะครับ คือเท่าที่ลองไปอ่านๆดูใน community เนี่ยมีผู้เล่นบ่นกันพอสมควรเลยสำหรับเรื่องนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะ ก็คือเรื่องของหน้าตาเมนูแบบใหม่ คือผมมองว่ามันก็ดีนะครับ เข้าถึงแต่ละโหมดง่ายดีเลื่อนๆไถๆเข้าได้เลย ไม่ต้องสลับหน้าไปไปมาๆแต่ผมขอบ่นนิดนึงแล้วกันในส่วนของ Ultimate Team นะครับ คือผมมองว่าเขาทำหน้าตาเมนูตรงนี้มันงงไปนิดนึงอะแถมยังเอาปุ่มที่เราดันก้านอนาล็อกลงค้างเอาไว้แล้วเข้าหน้า squad ของเราได้เลยออกไปอีกต่างหาก คือจริงๆแล้วส่วนนี้ของภาคที่แล้วผมชอบมากเลยนะ แต่ว่าภาคนี้เขา back to basic นะครับ ก็คือต้องกดเข้าไปทีละหน้าเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือเราเลื่อนๆไถๆจากเมนูข้างๆก็ได้ไม่ต้องกดย้อนกลับ แต่ว่ามันก็ต้องกดหลายที่อยู่ดีอะแล้วก็ข้ามจากส่วนนั้นมานะครับ ขอพูดถึงอีกส่วนหนึ่งแล้วกันที่ผมค่อนข้างประทับใจนะ ก็คือมุมกล้องใหม่ของ Manager Career Mode เนี่ยแหละครับ ที่ให้เราเนี่ยเหมือนได้เล่นเป็นผู้จัดการทีมจริงๆเลย มีการสั่งการมีการคุมทีมจากข้างสนามได้เลย อันเนี้ยผมมองว่าเขาทำได้ดี แถมยังมีการเพิ่มระบบแท็กติกต่างๆเข้ามาอีกด้วย คือสำหรับผมเนี่ยพูดตรงๆนะครับ ก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยชอบเล่น Manager Career Mode ของ FIFA เพราะผมรู้สึกว่ามันปรับแผนปรับอะไรได้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่อ่ะ แถมจะนั่งดูนั่งคุมทีมเพลินๆก็ทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าพอมาภาคนี้แล้วเนี่ยสำหรับผมอ่ะผมมองว่ามันน่าสนใจเลยนะ คือตัวเกมอ่ะมันดูมีรายละเอียดที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งในส่วนของแท็กติกเนี่ยก็มีระบบการเล่นให้เราวางให้เราเซตกับทีมได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น มีการจ้างโค้ช มีการพัฒนานักเตะที่มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม สำหรับผมเนี่ยในส่วนนี้ผมค่อนข้างประทับใจเลยนะ แต่ว่านะครับผมก็แอบเห็นเพื่อนๆที่เป็นสาย Career Mode ที่เขาชอบเล่น Career Mode เนี่ยก็บ่นกันอยู่หลายคนเหมือนกันนะ เรื่องที่ว่านอกจากมุมกล้องแบบนี้กับ cutscene ที่รับรางวัลบาลงดอร์แล้วเนี่ยนะครับมันดูไม่ค่อยมีอะไรใหม่เท่าไหร่นะครับสำหรับ Career Mode แถมยังโดนตัด cutscene ในส่วนที่มันเป็น line up อีกต่างหากยังไงเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสาย Career Mode เนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเอาไว้ได้นะครับว่ามันมีส่วนไหนบ้างนะที่เพื่อนๆชอบกันในภาคนี้ เพราะว่าจริงๆผมที่ไม่ได้เล่น Career Mode ภาคก่อนหน้านี้มันตอบไม่ได้จริงๆนะครับว่าในภาคนี้เนี่ยมันมีการเพิ่ม cutscene ใหม่ๆเข้ามามากน้อยแค่ไหน ยังไงเพื่อนๆที่ชอบเล่น Career Mode เนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะครับโอเคครับพูดถึงภาพรวมของตัวเกมไปแล้วนะ เดี๋ยวถัดไปเนี่ยผมจะขอพูดถึงในส่วนของ gameplay กันบ้างแล้วกัน คือโดยรวมเนี่ยผมมองว่าภาคนี้เป็นภาคที่เล่นสนุกนะครับ คือผมรู้สึกว่าการควบคุมตัวผู้เล่นเนี่ยมันดูละเอียดยิ่งขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีก การเลี้ยงบอลการจ่ายบอลต่างๆเนี่ยมันดูเนียนตามากยิ่งขึ้น แถมภาคนี้เนี่ยมันยังเป็นภาคที่มีการ remap เปลี่ยนวิธีกดใช้เทคนิคต่างๆอ่ะอย่างพวกการเลี้ยงบอลแบบ Agile Dribbling หรือการเปิดบอลแบบ Driven Cross เนี่ยทั้งทีมงานอ่ะก็ไป remap เปลี่ยนวิธีกดเปลี่ยนวิธีใช้นะครับแล้วก็แทนที่ปุ่มเดิมๆด้วยทักษะการจ่ายบอลแบบใหม่หรือการเลี้ยงบอลรูปแบบใหม่แทน ผมพูดตรงๆเลยนะว่ามันทำให้เรากดใช้ทักษะพวกนี้ได้ยากขึ้นจริงๆครับแต่ว่านะมันก็แลกมากับความหลากหลายในการเข้าทำได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งทักษะใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาแทนเนี่ยนะครับก็คือ Orbit Dribbling ที่มันเป็นการเลี้ยงบอลแบบไม่สัมผัสลูกบอล หรือจะเป็นการเปิดบอลจ่ายบอลแบบใหม่นะครับอย่าง Precision Pass ที่จะให้เราเนี่ยเลือกจุดตกของลูกบอลได้เองเลย คือทั้ง สอง ระบบนี้เป็น สอง ระบบใหม่ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาในภาคนี้ แล้วก็พอเอามาใช้จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่า Orbit Dribbling อ่ะมันดูแปลกๆไปนิดนึงอ่ะในสายตาผมอ่ะคือผมว่ามันดูเลี้ยงบอลไวเกินไปมันดู overpower เกินไปนะครับผมเดาเองนะว่ามันอาจจะมีการ patch ในส่วนนี้อีกทีหนึ่งในอนาคต มันดูโกงเกินไปอ่ะในมุมมองผมนะ แต่ว่าในส่วนของ Precision Pass เนี่ยอันนี้ของดีเลยนะครับ Precision Pass เนี่ยเป็นระบบที่เวลาที่เราจะจ่ายบอลนะมันจะมีเส้นๆขึ้นมาบอกจุดที่ลูกบอลจะตก ไม่ว่าจะเป็นการเปิดบอลหรือว่าการจ่ายบอลทะลุช่องเนี่ยเราสามารถเลือกทิศทางได้ตามใจเราเลย แถม เอ ไอ ของตัวนักเตะที่มันจะต้องเป็นคนวิ่งไปเอาบอลเนี่ยนะครับมันก็รู้งานด้วยนะ คือมันวิ่งไปตามช่องตามมุมที่เราเลือกได้ค่อนข้างดีเลย คือระบบนี้ส่วนตัวผมอะค่อนข้างชอบ ผมมองว่ามันถูกพัฒนาขึ้นนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหานักเตะจ่ายบอลแปลกๆในบางจังหวะได้พอสมควรเลย แต่ว่ามันก็จะต้องไปโฟกัสกับ skill ของผู้เล่นมากขึ้นแทน คือสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าโอเคเลยระบบนี้ผมชอบ แล้วก็นอกเหนือจาก สอง ระบบเมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับ ก็ยังมีอีกระบบหนึ่งนะที่เด่นมากๆเลยในภาคนี้ก็คือระบบ Play Style ครับ เผื่อว่าใครยังไม่รู้นะระบบ Play Style เนี่ยนะครับถ้าพูดง่ายๆเลยเนี่ยมันก็คือพลังแฝงนี่แหละครับนักเตะแต่ละคนเนี่ยจะมี Play Style ที่แตกต่างกันไปตามทักษะของแต่ละคน แล้วก็จะมีพลังแฝงตัวท็อปอย่าง Play Style Plus ที่จะเข้ามาทำให้ทักษะนั้นๆของนักเตะคนนั้นๆเนี่ยมันเด่นเข้าไปอีก ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างเฟอร์จิลฟานไดเนี่ยนะครับมี Power Header Play Style เป็นสีเงิน ซึ่งมันจะช่วยให้ตัวนักเตะเนี่ยโหม่งได้แรงและก็ตรงกรอบมากยิ่งขึ้น แต่ว่าแซมเคอร์เนี่ยนะครับเขามี Power Header Play Style เหมือนกัน แต่ว่าของแซมเคอร์เนี่ยเป็น Play Style Plus ที่เป็นสีทอง มันเลยทำให้แซมเคอร์เนี่ยโหม่งบอลได้แรงกว่าแล้วก็ตรงกรอบมากกว่าเฟอร์จิลฟานได หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็นักเตะบางคนเนี่ยที่เขามี Play Style Plus เป็น Dead Ball เนี่ยนะครับที่จะช่วยให้เล่นลูกตั้งเตะได้ดียิ่งขึ้นพอมีจังหวะที่เราได้เตะมุมหรือว่ายิงฟรีคิกอ่ะเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเส้นบอกระยะแล้วก็ทิศทางเนี่ยมันจะยาวแล้วก็เห็นองศาโค้งได้มากกว่าแล้วก็มีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าเป้าได้มากกว่านักเตะทั่วไป คือระบบนี้คร่าวๆมันจะประมาณนี้นะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าระบบ Play Style เนี่ยมันเข้ามาทำให้ gameplay มันดูมีสีสันมากขึ้นเยอะเลยแล้วก็พอเอาหลายๆอย่างมารวมกันแล้วเนี่ยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า gameplay ภาคนี้มันดูสนุกขึ้นมากกว่าภาคที่แล้วพอสมควรเลยนะการเลี้ยงบอลดูลื่นไหลนะครับการจ่ายบอลการยิงประตูเนี่ยมันดูมีทางเลือกในการเข้าทำมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีระบบ Play Style นะครับที่เข้ามาทำให้ในแต่ละจังหวะในแต่ละการเล่นเนี่ยมันดูสนุกมากยิ่งขึ้นคือสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยในส่วนของ gameplay มันคือสนุกขึ้นจริงๆครับมีรายละเอียดในการเล่นมากขึ้นกว่าเดิมจริงๆแต่ว่าก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าจากที่ผมได้ลองเล่น Early Access ไปแล้วเนี่ยตัวเกมอ่ะมันก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างผมยังเจอบั๊กยังมีเกมค้างยังมีเกมหลุดอยู่เลยนะครับยิ่งผู้เล่นใน พี ซี บางคนเนี่ยเจอปัญหาแบบเกมเพี้ยนเล่นไม่ได้เลยก็มีนะครับก็หวังว่าทีมงานเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้โดยเร็วครับผมคือรวมๆแล้วนะครับสำหรับ EA FC 24 เนี่ยเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาแล้วอ่ะผมมองว่ามันเป็นเกมฟุตบอลที่เล่นสนุกมากขึ้นนะแต่ว่ายังไงก็ตามอ่ะนะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นเกมฟุตบอลอ่ะการเปลี่ยนรายละเอียดเปลี่ยนระบบเล็กๆน้อยๆอ่ะส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าแบบมันเป็นตัวเกมที่แตกต่างจากภาคที่แล้วแบบเราจะรู้สึกได้ว่ามันเป็นคนละเกมกันนะเพราะว่าพื้นฐานของระบบต่างๆมันก็มาจากภาคที่แล้วอยู่ดีคือเกมฟุตบอลน่ะมันก็มีรูปแบบการเล่นคล้ายๆกันแบบนี้นี่แหละครับจะให้เปลี่ยนไปแบบเหมือนคนละเกมคนละแฟรนไชส์เลยมันคงเป็นไปได้ยากนะครับแต่ผมมองว่าภาคนี้เนี่ยมันเป็นการพัฒนาที่ต่อยอดได้ค่อนข้างโอเคเลยส่วนตัวผมมองว่าเล่นได้สนุกกว่าภาคที่แล้วพอสมควรเลยครับแล้วก็จนถึงตอนนี้ที่คลิปนี้ออนไลน์เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ Pre-order EA FC 24 ตัว Ultimate Edition เอาไว้เนี่ยก็น่าจะได้เล่นกันหมดแล้วเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็น่าจะมีความคิดเห็นในส่วนที่ชอบหรือว่าไม่ชอบกันอยู่บ้างสำหรับในภาคนี้ยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับผมเนี่ยก็อยากฟังจากในมุมมองของเพื่อนๆทุกคนเหมือนกันนะว่าคิดเห็นยังไงบ้างกับภาคนี้แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับยังไงเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราขอบคุณทุกคนมากๆเลยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ